ฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์อาทิตย์นี้ เตรียมตัวพบกับเทปพิเศษส่งท้ายปี 2567 ที่รวบรวมที่สุดของความสนุก
นี่คือหูดับจับจูบ
ศึกน้ำพึ่งพระจันทร์
เพิงพระนาง
คน
คน
ไม่
ไม่
เอา
เข้า
เอา
เอาตาย คนไม่เข้าตา
ที่สุดของความมัน
ไปไหนดีครับ
สวัสดีครับไปไหนคะ
ถนนพระรามสี่
พระรามสี่
พระรามสี่นะ มีสวนงูสวนงูเนี่ยนะมีสวนงู
อ๋อ
สวนงูบริจาคเลือดบริจาคเลือด
เขาเรียกอะไรไปนึกไม่ออก
และที่สุดของความฮา
อีเมโลดี้ อันนี้
ผมรู้จักเพลงนี้นะ
เออ
ร้องสิลูกร้อง
เราจะร้องไง
แป๊บนึงครับก่อนคิดก่อน อีอีอี อีอี อี
อาทิตย์ที่ 29 ธันวาคมนี้ 6:20 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus